สวัสดีเจ้า พบกับช่องสาริกา ชาแนลนะเจ้า วันนี้แอดสาริกาจะปามาแอ่ววัดพระธาตุจอมกิตินะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า
ของเก่าเมืองเก่าเมืองแก่จ้ะ
นี่ พระธาตุนี่มีอายุเก่าแก่เป๋นพันปี๋ขึ้นไปนะเจ้าทุกคน
ของความแต๊จ้ะ
นี่นะเจ้า เมื่อกี้แอดสาริกาก็ไปกราบไหว้มาแล้วนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า นี่คือทางขึ้น บันไดขึ้นบันไดลงของเฮานะเจ้า สองข้างจะเป๋นพญานาคนะเจ้าทุกคน
เนี่ยมันเป๋นโบสถ์ เป๋นอันนี้เดินลงไปเนี่ยเนาะ งามเนาะ
นี่นะเจ้าทุกคน สองข้างจะเป๋นบันไดนาคนะเจ้า
ถ่ายใกล้ใหญ่ๆ ไหม ถ่ายใกล้ใหญ่ๆ
พระธาตุนี้สร้างราวๆ ปี๋ พ.ศ. 2500 ปี๋ พ.ศ. 927 นะเจ้าทุกคน เมินขนาดเลยเจ้า กี่พันปี๋บ่ฮู้นะเจ้าทุกคน
925 924
พ.ศ. 924 นะเจ้า พ.ศ. 924 แล้วนะเจ้าทุกคน ณ บัดเดี่ยวปัจจุบันนี้ พ.ศ. 2565 นะเจ้า นะเจ้า เก่าแก่มากเลยนะเจ้าทุกคน บนพระธาตุนั่นก็คือทองคำแต่บริสุทธิ์แต๊นะเจ้าทุกคน หากใผได้มาแอ่วเจียงแสนก็ขอมากราบไหว้องค์พระธาตุจอมกิตินะเจ้า เดี๋ยวแอดจะปาไปชมวิวสามประเทศนะเจ้าทุกคน สามารถหันสามประเทศเลยนะเจ้าทุกคน มีไทย มีลาว มีพม่านะเจ้า จุดชมวิวของเฮานะเจ้า
ปาเดินก็ได้แล้วน่ะ เป๋นหยัง นี่เนาะ
นี่มัน
อันนี้คือจุดชมวิวของพระธาตุจอมกิตินะเจ้าทุกคน อันนี้คือวิหารนะคะ นะเจ้า พระพุทธรูปองค์สีชมพูนะเจ้า เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้กั๋นนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า องค์พระพุทธรูปสีชมพูนะเจ้าทุกคน สวยงามมากนะเจ้า อันนี้คือก๋องใหญ่นะเจ้าทุกคน เป๋นบันไดนาคเหมือนกั๋นนะเจ้าทุกคน นี่คือฆ้องใหญ่นะเจ้าทุกคน แอดสาริกาก็ได้ตี๋ฆ้องไปแล้วนะเจ้า ตี๋ฆ้องเอาฤกษ์เอาชัย นี่นะเจ้า มีระฆังตวยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดติดต๋ามหื้อตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้มารับชม ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า